วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นที่งานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นที่มานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเธอมันเปิ่นสะเทินทอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยปักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลมเลียวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบายอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รักคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายยวนสายยายขวาเดินสายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะ วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกโอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
สงกรานต์นะคะ
รับฟ้าสงกรานต์ เอาเชิญ ที่มารับฟ้าสงกรานต์
ที่นี่ชวนที่ฉันควันเอ้ยมันเปิดสะท้อนทอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะลอยลอยควางกลางลานดอกอ้อยพัดทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิต้องการสำเริงสำราญกันเป็นเรื่องไป มาสิต้องการสำเริงสำราญกันเป็นเรื่องไป
เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่น เสียวเสียวงามแท้ เลื่อยไหลลดเลี้ยว ลอยก่อนเกลียว เปลิวปลิวลม โอยชะป่าเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวน
วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งในเหมือนกับการขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งเป็นประเพณีที่คณะนักศึกษาเรา นั้นเนี่ยดำเนินการมาโดยตลอด แล้วก็คิดว่า เมื่อการทำ พิธีในลักษณะนี้เป็นพิธีทาง คุณค่าทางจิตใจ และก็ ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมไทย ก็หวังว่า ไม่ว่าจะเป็น ในปีต่อๆไป ก็อยากจะให้คณะนักศึกษาได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกๆปี ในโอกาสนี้ ก็ขออำนวยพรให้บุคลากรทุกท่าน พร้อมทั้งนิสิต โดยเฉพาะบุคลากรที่ยังอยู่ในวัยที่ต้องทำงานต่อไปนั้น ขอให้มีพลังในการทำงาน ขอให้ มีกำลังใจอดทน อดกลั้น แล้วก็ต่อสู้กับงานที่ มีมากเหลือเกินในปัจจุบันนี้และในอนาคต แต่เชื่อว่าบนความลำบากความยากนั้น พวกเราต้องผ่านไปได้ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการทำงานกับครอบครัว แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคน โดยเฉพาะอาจารย์ผู้ใหญ่ ที่อีกไม่กี่เดือนก็จะจากพวกเราไปในคณะพลศึกษานะคะ คือท่านจะเกษียณอายุในภายวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แล้ว ในนามของคณะพลศึกษาก็ขอ อำนวยพรให้ท่านทั้งสี่ท่านณโอกาสนี้ และท่านที่ไม่ได้มามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวคณะพลศึกษาเพื่อเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงต่อไป ขอขอบพระคุณทั้งสี่ท่านมากค่ะ ขอบคุณมาก
บุคคลที่ได้รับการ
วันนี้วันดีปีใหม่ของความแจ่มใสความใจสุขสันต์
ได้รับครับ
ยิ้มให้กันในวันปีใหม่
ช่วยช่วยเปิดแฟลชด้วยนะครับมองไม่เห็นเปิดแฟลชด้วยนะครับ
ชีวิตกันที
พ่อเลยนะครับ
ชีวิต กันใหม่
เอ่อทำให้หัวหน้าภาควิ
มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน